สวัสดีครับ เพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องชาวพันธสัญญาทุกท่าน จากที่คริสตจักรของเรามีนโยบายให้พี่น้องเข้าร่วมรอบนมัสการผ่านทางออนไลน์ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 22 มีนาคมนี้ ทางคริสตจักรจะทำการถ่ายทอดสดใน Facebook ผ่านเพจ Church of Covenant เวลา 9:20 ถึง 11:30 เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านจะได้รับพระพรจากการนมัสการ และการฟังเทศนาร่วมกันครับ และเพื่อพี่น้องจะไม่พลาดรอบนมัสการ พี่น้องสามารถเข้าไปที่เพจ Church of Covenant กดไลค์และกด See First ไว้ครับ นอกจากนี้พี่น้องสามารถรับข่าวสารเพิ่มเติมจากทาง Line @coc หรือทางหัวหน้าแขกของท่าน ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รับการดูแลจากพระเจ้า เจอกันในไลฟ์รอบนมัสการ 9:20 ถึง 11:30 สวัสดีครับ